ว้าวว้าว
ค่ะ ฝากกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สร้างเพิ่นเอาเพนียดขึ้นเนาะค่ะ นกเขาชวา ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ เอาง่ายๆอยู่หน้าบ้านนี่แหละ อยู่กกมะแค่หน้าบ้านนี่นะคะ รถแล่นไปแล่นมาเนี่ยมันก็บ่ตื่นนะคะ หมานๆ มื้อนี้ได้แล้วตัวหนึ่ง นกเขาชวานะคะเนาะ หัวสักซะอีกค่ะ ขึ้นมื้อใดได้มื้อนั้น สร้างว่าหมานคักขนาดว่าซั่น
ต่อกับหมาน เพนียดกับหมาน
นี่นะคะ เพนียดของคำพันธ์เพนียดนกเขาเนาะค่ะเนาะ หมานเป็นตาหน่ายเลย เอาว่าแต่เอาขึ้นมื้อใดได้มื้อนั้นเนาะค่ะ จะบอกดูพ่อ เออ บ่ได้ไปหาต่อไกลเนาะค่ะ ต่ออยู่รอเฮียนหรอก หน้าบ้านละของนี่แหละ
นกมันหมานนะ นกหมานต่ออยู่ใจก็ได้
นกเขาชวาเอามาใหม่เนาะค่ะ มาหัดอยู่ เอามาฮอดมื้อแรกขึ้นก็ได้เลยนะคะ มื้อนี้ได้ตัวที่สามแล้วเนาะค่ะ นกเขาชวาตัวนี้หมานได้ตัวที่สามแล้ว นี่นะคะ
แต่เลี้ยงตัวไหนใหญ่ดีตัว
เออ มันหมานค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ